Good morning, good morning. Today we come to see you and me. Let's say สวัสดี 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 วันนี้เรามาพบกัน เธอและฉันพบกัน สวัสดี สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับคุณครูแววนะคะ วันนี้คุณครูแววมีกิจกรรมสนุกๆ มาให้เด็กๆได้เรียนรู้กันนะคะ สัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่ สิบสี่ ของการเรียนการสอนแล้วนะคะ สัปดาห์นี้เด็กๆจะได้เรียนรู้เรื่องเกี่ยวกับชุมชนของเรานั่นเองนะคะ แต่ก่อนที่เด็กจะไปเรียนรู้เรื่องชุมชนของเรานั้น คุณครูแววมีกิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะให้กับเด็กๆได้ทำกันนะคะ กิจกรรมการเคลื่อนไหวและจังหวะทำให้เด็กๆได้เคลื่อนไหวร่างกายนะคะ วันนี้คุณครูแววมีกิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะประกอบเสียงเพลงนะคะ ให้เด็กๆได้เคลื่อนไหวไปพร้อมกับเสียงเพลงนั่นเองนะคะ เพลงนั้นมีชื่อว่าชุมชนของฉันนะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวคุณครูแววจะพาเด็กๆไปเคลื่อนไหวร่างกายประกอบเพลงกันเลยนะคะ พร้อมไหมยัง ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เราไปเคลื่อนไหวประกอบเพลงชุมชนของฉันได้เลยค่ะ ไปกันเลย
บ้านฉันอยู่ในชุมชน ทุกทุกคนเป็นมิตรต่อกัน เรารักชุมชนของฉัน เพื่อนบ้านแบ่งปัน น้ำใจไมตรี ร่วมแรงร่วมใจรักษา ความสะอาดพาชุมชนงามดี โจรผู้ร้ายก็ไม่มี ชุมชนฉันนี้ มีสุขจริงเอ่ย บ้านฉันอยู่ในชุมชน ทุกทุกคนเป็นมิตรต่อกัน เรารักชุมชนของฉัน เพื่อนบ้านแบ่งปัน น้ำใจไมตรี ร่วมแรงร่วมใจรักษา ความสะอาดพาชุมชนงามดี โจรผู้ร้ายก็ไม่มี ชุมชนฉันนี้ มีสุขจริงเอ่
จี๊ดจี๊ดจี๊ดนกกระจิบบินมา จ๊าบจ๊าบจ๊าบนกกระจาบบินมา จี๊ดจี๊ดจี๊ดฉันชื่อนกกระจิบ จ๊าบจ๊าบจ๊าบฉันชื่อนกกระจาบ จี๊ดจี๊ดจี๊ดนกกระจิบบินไป จ๊าบจ๊าบจ๊าบนกกระจาบบินไปบินไปหมดเลย กิจกรรมเสริมประสบการณ์วันนี้นะคะเด็กๆจะได้เรียนรู้เรื่องชุมชนของเรานะคะเดี๋ยวเราจะไปเรียนรู้เรื่องชุมชนของเรากันก่อนเลยค่ะ สัปดาห์นี้เราจะเรียนเรื่องชุมชนของเรานะคะเด็กๆพูดตามคุณครูนะคะชุมชนของเรา ก่อนที่เราจะไปเรื่องชุมชนเรียนเรื่องชุมชนของเรานั้นคุณครูจะพาเด็กๆไปท่องคำคล้องจองชุมชนของเรากันก่อนเลยนะคะ เดี๋ยวให้เด็กๆฟังคุณครู ท่องคำคล้องจองก่อนแล้วก็เดี๋ยวรอบที่สองให้เด็กๆท่องตามคุณครูนะคะพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้ว คำคล้องจองชุมชนของเรา เราไปโรงเรียนเราเขียนเราอ่าน เราต้องเดินผ่าน โรงพยาบาลและวัด คุณแม่ไปตลาดสะอาดยิ่งนัก หนูหนูรู้จัก ชุมชนไหมเอ่ย ทีนี้ให้เด็กๆท่องตามคุณครูนะคะ คำคล้องจอง ชุมชนของเรา เราไปโรงเรียน เราเขียนเราอ่าน เราต้องเดินผ่าน โรงพยาบาลและวัด คุณแม่ไปตลาด สะอาดยิ่งนัก หนูหนูรู้จัก ชุมชนไหมเอ่ย เก่งมากค่ะเด็กๆเด็กๆสังเกตเห็นไหมคะว่าในคำคล้องจองชุมชนของเรานั้นมีสถานที่อะไรบ้าง ถูกต้องแล้วค่ะอ่าจะมีโรงเรียนมีอะไรคะ มีโรงพยาบาล มีวัด และก็มีตลาดนั่นเองนะคะ ในชุมชนของเราจะมีสถานที่ต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโรงเรียน โรงพยาบาล บ้านวัด หรือว่าสถานีตำรวจนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะพาเด็กๆไปเรียนเรื่องเกี่ยวกับชุมชนของเราว่าเด็กๆจะได้เรียนรู้เรื่องอะไรบ้างเกี่ยวกับชุมชนของเรานะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ เรื่องที่หนึ่งที่เด็กๆจะได้เรียนนั้นก็คือเรื่อง สถานที่ใกล้เคียงโรงเรียน เรื่องที่สอง เรื่อง ความสำคัญของสถานที่ ในชุมชนนะคะ เรื่องที่สามก็คือ การช่วยกันดูแลรักษาความสะอาดภายในชุมชนของเรา เรื่องที่สี่ก็คือเรื่อง การปฏิบัติต่อชุมชนของเรานั่นเองนะคะ ต่อไปเรื่องที่ห้าที่เด็กๆจะได้เรียนนั้นก็คือเรื่อง การมีส่วนร่วมในชุมชนของเรานะคะ เดี๋ยวเราจะไปเรียนเรื่องอ่าเรื่องแรกกันก่อนเลยนะคะ เด็กเรื่องสถานที่ใกล้เคียงโรงเรียนของเรานะคะ ว่ามีสถานที่อะไรบ้าง สถานที่แรก รูปนี้คือรูปของอะไรคะเด็กๆ ใช่แล้วค่ะ คือ โรงพยาบาลนั่นเอง โรงพยาบาลมีไว้ทำอะไรคะ ใช่แล้วค่ะ รักษาคนป่วย คนไหนไม่สบายก็ไปหาคุณหมอที่โรงพยาบาลได้ใช่ไหมคะ ต่อไป สถานที่นี้คือ ถูกต้องแล้วค่ะ คือวัดนั่นเอง วัด ก็คือเป็นสถานที่ที่เราไปทำบุญตักบาตรนั่นเองนะคะ ต่อไป สถานที่นี้คือ ถูกต้องแล้วค่ะ คือสถานีตำ อ่าสถานีตำรวจนั่นเองนะคะ มีไว้จับโจรผู้ร้ายนะคะ ต่อไปสถานที่ตรงนี้คือ บ้านของเด็กๆนั่นเองนะคะ บ้านของเด็กๆก็จะอยู่ใกล้เคียงบริเวณโรงเรียนของเรานั่นเองนะคะ ต่อไป สถานที่นี้คืออะไรคะ ตลาดถูกต้องแล้วค่ะ ตลาดก็อาจจะอยู่ใกล้เคียงบริเวณโรงเรียนของเอ่ยบริเวณใกล้เคียงบริเวณโรงเรียนของเด็กๆนะคะ เรื่องต่อไปที่เด็กๆจะได้เรียนรู้นั้นก็คือเรื่อง ความสำคัญของสถานที่เรารู้จักสถานที่ไปแล้วว่ามีสถานที่อะไรบ้างที่อยู่ใกล้เคียงโรงเรียนของเราหรืออยู่ในชุมชนของเรานะคะ ต่อไปเราจะมาดูเรื่องความสำคัญของสถานที่กันก่อนเลย อ่าเด็กๆเห็นไหมคะว่าสถานที่นี้คือ วัดนั่นเอง วัดมีความสำคัญยังไงคะเด็กๆ สถานที่นี้ก็คือทำให้เด็กๆเนี่ยสามารถไปทำบุญตักบาตรร่วมกันกับคุณพ่อคุณแม่ในวันพระใช่ไหมคะ ต่อไป ความสำคัญของสถานที่นี้สถานที่นี้คือคือบ้านนั่นเองนะคะ บ้านมีความสำคัญยังไงคะเด็กๆ บ้านมีความสำคัญก็คือเป็นสถานที่ที่ อยู่อาศัยของเรานั่นเอง เรากลับจากโรงเรียนหรือคุณพ่อคุณแม่กลับมาจากที่ทำงานก็มาอาศัยหรือมาพักอาศัยมาพักผ่อนอยู่ในบ้านของตัวเองนะคะ ต่อไป โรงเรียน โรงเรียนเป็นสถานที่ อ่าโรงเรียนเป็นสถานที่ที่เด็กๆต้องไปเรียนหนังสือนะคะ โรงเรียนเป็นสถานที่ที่สอนหนังสือให้กับเด็กๆนั่นเอง ต่อไป สถานที่ต่อไปคือ ตลาด ตลาดมีไว้ทำอะไรคะเด็กๆ ถูกต้องแล้วค่ะ ตลาดมีไว้ให้เราไปซื้อของ อย่างเช่น ไปซื้อผักผลไม้ ไปซื้อกับข้าว ไปซื้อเสื้อผ้า ไปซื้ออาหาร ไปซื้อสิ่งของต่างๆที่เราอยากซื้อนะคะ ตลาดก็จะมีอยู่ในบริเวณชุมชนของเรานั่นเอง ต่อไปสถานที่นี้คือ สถานีตำรวจ เห็นไหมคะว่าสถานีตำรวจเขามีความสำคัญยังไงคะเด็กๆ ถูกต้องแล้วค่ะ สถานีตำรวจเขามีไว้จับโจรผู้ร้าย ใช่ไหมคะ ต่อไปสถานที่นี้คือ เด็กๆเห็นกากบาทเด็กๆต้องรู้จักก็คือสถานที่ โรงพยาบาลนั่นเอง ถูกต้องแล้วค่ะ โรงพยาบาลเป็นสถานที่ที่ รักษาคนป่วย ถ้าเด็กๆไม่สบาย คุณพ่อคุณแม่ไม่สบาย ก็ต้องไปโรงพยาบาลเพื่อทำการรักษาใช่ไหมคะ เรื่องต่อไปที่เด็กๆจะได้เรียนนั้นก็คือเรื่อง ในชุมชนของเรานั้น มีสถานที่ต่างๆเยอะแยะมากมายแล้ว เพราะฉะนั้นการช่วยกันดูแลรักษาความสะอาดภายในชุมชนของเราก็เป็นสิ่งที่สำคัญนะคะ เวลาทิ้งขยะก็ต้องทิ้งให้ถูกที่ แล้วก็คัดแยกประเภทของขยะด้วยนะคะเด็กๆ อย่างเช่นรูปนี้ เห็นไหมคะ เวลาทิ้งขยะ ก็ต้องทิ้งขยะให้ถูกประเภทของขยะแต่ละประเภทนะคะ เวลาเทศบาลหรือว่าคนที่มาเก็บขยะเขาก็จะได้เก็บได้ง่ายขึ้นนะคะ และขยะแต่ละประเภทก็จะไปอยู่ในถังขยะของใคร ของของขยะประเภทนั้นๆนะคะ ต่อไป การปฏิบัติตนต่อชุมชน อ่ะเด็กๆดูภาพนี้เขาทำอะไรกันคะ อ่าเขาช่วยกันปลูกต้นไม้จะสังเกตเห็นว่ามีเด็กมีผู้ใหญ่นะคะอ่าช่วยกันปลูกต้นไม้ปลูกต้นไม้ทำให้ชุมชนของเราน่าอยู่ขึ้นนะคะทำให้อากาศเนี่ยในชุมชนของเราเนี่ยบริสุทธิ์ขึ้นนะคะ ทำให้ร่มรื่นด้วยใช่ไหมคะเด็กๆต่อไป การปฏิบัติตนต่อชุมชนเนี่ยก็คือรูปนี้เขากำลังทำอะไรนะคะเด็กๆใช่แล้วค่ะเขากำลังช่วยกันเก็บขยะกวาดใบไม้ต่างๆในชุมชนของเราเพื่อจะทำให้ชุมชนของเรานั้นสะอาดมากยิ่งขึ้นนะคะ ต่อไป เด็กๆดูรูปนี้ รูปนี้ก็คือ อ่าสังเกตเห็นไหมคะก็คือทะเลนั่นเองทะเลเป็นที่สาธารณะ ใช่ไหมคะเด็กๆเวลาเด็กๆไปทะเลเด็กๆทิ้งขยะลงลงทะเลได้ไหมคะทิ้งขยะลงบริเวณทะเลได้ไหมไม่ได้ใช่ไหมคะถ้าเด็กๆเห็นขยะหรืออ่า เห็นคนทิ้งขยะนะคะเด็กๆก็ก็ไม่ควรทิ้งขยะลงบริเวณที่สาธารณะแล้วก็ต้องช่วยกันดูแลรักษาความสะอาดของ สถานที่สาธารณะเพราะเป็นสถานที่ที่เด็กๆต้องใช้ร่วมกันนะคะ ต่อไป อ่ะเด็กๆเห็นภาพนี้ไหมคะ ภาพนี้เป็นภาพ แม่น้ำลำคลองที่เน่าเสียเด็กๆเห็นไหมคะว่ามีขยะเต็มไปหมดเลยแล้วน้ำก็มีสีอะไรคะเด็กๆใช่แล้วค่ะมีสีดำ ถ้าน้ำมีสีดำแสดงว่าน้ำในแม่น้ำลำคลองต้องสกปรกหรือสะอาด สกปรกนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้น เวลาเวลาเด็กๆมีขยะหรือว่า เด็กๆจะต้องทิ้งขยะเด็กๆต้องต้องทิ้งขยะลงที่ไหนคะลงถังขยะนั่นเองทิ้งทิ้งขยะลงในแม่น้ำลำคลองได้ไหมคะ ไม่ได้นะคะจะทำให้แม่น้ำสกปรกนั่นเองนะคะปลาก็จะอาศัยอยู่ไม่ได้นะคะถ้าน้ำดำอย่างนี้ ต่อไปเด็กๆสังเกตเห็นไหมคะว่าเด็กคนนี้กำลังทำอะไร อ่าเด็กๆเด็กคนนี้กำลังวาดแล้วก็ขีดเขียนลงบนกำแพงที่เป็นที่สาธารณะอย่างเช่นวัด นะคะหรือว่าตรงกำแพงที่เป็นที่สาธารณะอย่างเช่นโรงเรียนอย่างเงี้ยเด็กๆขีดเขียนลงบนกำแพงโรงเรียนหรือว่าที่วัดได้ไหมคะ ไม่เลยนะคะอ่าเพราะจะทำให้สถานที่นั้นๆน่ะไม่น่ามองนะคะแล้วก็ดูสกปรกด้วยนะคะ อ่ะต่อไป การมีส่วนร่วมในชุมชน เด็กๆสังเกตเห็นไหมคะว่าเนี่ยในชุมชนของเด็กๆอาจจะมีที่ทำการสหกรณ์ชุมชนนะคะมีขายสินค้าแลกเปลี่ยนสินค้ากันภายในชุมชนแล้วก็มีร้านค้าสมาชิกสหกรณ์ในชุมชนนะคะเพื่อ สมาชิกในชุมชนของเราสามารถเอาสินค้ามาแลกเปลี่ยนหรือขายสินค้าในชุมชนของเราได้นะคะ ต่อไป ร้านค้าชุมชนคุณพ่อคุณแม่อาจจะ มีฝีมือในการทำ ทำงานศิลปะหรือว่า ทำแจกันทำอะไรอย่างนี้ค่ะแล้วก็เอามาขายกันในชุมชนนะคะเพื่อให้ชุมชนของเราเนี่ยมี เขาเรียกว่าอะไรนะคะ มีสินค้า โอท็อปนะคะแล้วก็เอามาขายให้นักท่องเที่ยวนะคะเงินของเราก็จะได้หมุนเวียนเข้ามาในชุมชนของเรานั่นเองนะคะ การร่วม ประเพณีต่างๆก็เป็นเป็น สิ่งที่นักเรียนสามารถไปร่วมกับชุมชนได้อย่างเช่นประเพณีการ สงกรานต์กฐินหรือว่าวันลอยกระทงเด็กๆก็สามารถไปร่วมกับชุมชนได้นะคะแล้วดูรูปนี้เป็นรูปที่ผู้ปกครองและเด็กๆทำกิจกรรมร่วมกันในชุมชนก็คือช่วยกันดูแลรักษานะคะความสะอาดนะคะในชุมชนของเรานั่นเองนะคะ ต่อไป เรื่องชุมชนของเรานั้นก็จบลงเพียงเท่านี้นะคะคุณครูแววมีกิจกรรมให้กับนักเรียนนะคะก็คือให้นักเรียนเนี่ยวาดรูปและระบายสีสถานที่ต่างๆในชุมชนของนักเรียนเองนะคะว่าสถานที่ต่างๆเนี่ยมีอะไรบ้างนะคะแล้วก็ให้เด็กๆวาดรูปอพอเด็กๆทำเสร็จแล้วเด็กๆก็ส่งมาให้เพื่อนๆดูในกลุ่มในรายกลุ่มของห้องเรียนของเรานะคะ กิจกรรมวันนี้ก็ จบลงเพียงเท่านี้นะคะ คุณครูฝากไว้ด้วยว่าชุมชนของเรานั้นเป็นสถานที่ที่เราใช้ร่วมกันเราอยู่อาศัยร่วมกันนะคะเด็กๆก็ควรช่วยกันรักษาความสะอาดนะคะของชุมชนของเราด้วยนะคะวันนี้คุณครูแววก็ ลาเด็กๆไปก่อนนะคะแล้วพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าหรือกิจกรรมหน้านะคะคุณครูแววไปแล้วนะคะเด็กๆ สวัสดีค่ะแล้วพบกันใหม่นะคะบ๊ายบาย